วิญญาณในโรงพยาบาลศัลยกรรม The Spirit in the Plastic Surgery Hospital โรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีใต้ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากมาย โดยเฉพาะในกรณีของโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในกรุงโซล ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่า เป็นสถานที่ที่มีวิญญาณของผู้ที่ตายไป จากการผ่าตัดหลอกหลอน ผู้คนที่มีประสบการณ์ต่างรายงานเหตุการณ์ที่แปลกประหลาด ภายในโรงพยาบาลนี้ เช่น เสียงร้องคร่ำครวญของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือการปรากฏตัวของเงาที่ไม่สามารถอธิบายได้ ประวัติของโรงพยาบาล โรงพยาบาลศัลยกรรม ที่เป็นที่รู้จักในเกาหลีใต้แห่งนี้ ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจของกรุงโซล มีชื่อเสียงในด้านการศัลยกรรมตกแต่ง และได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วโลกที่ต้องการทำการศัลยกรรม เพื่อปรับรูปร่างหรือใบหน้า โรงพยาบาลแห่งนี้มีความทันสมัย และอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ภายใต้ความสำเร็จเหล่านี้ กลับมีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนที่เคยทำการศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนี้ บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่แปลกประหลาด ในระหว่างการพักฟื้นหลังการผ่าตัด หลายคนได้ยินเสียงแปลกๆ เช่น เสียงเดินหรือเสียงคนพูดในห้องที่ไม่มีใครอยู่ หรือบางครั้งรู้สึกถึงการสัมผัสที่ไม่สามารถอธิบายได้จากที่ไหน ที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นคือ นักศัลยแพทย์และพยาบาลบางคน ได้พบกับเหตุการณ์ที่คล้ายกัน โดยพวกเขากล่าวว่า ในบางครั้งหลังจากการผ่าตัด เมื่อพวกเขากลับมาในห้องผ่าตัดเพื่อทำความสะอาดหรือเก็บเครื่องมือ พวกเขาจะพบกับสิ่งของที่ถูกเคลื่อนย้ายไปจากที่เดิม โดยที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเป็นใครที่ย้ายมัน หลายคนที่พักฟื้นในห้องพักของโรงพยาบาลรายงานว่า ได้เห็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น วิญญาณของผู้หญิงที่มีใบหน้าผิดปกติ หรือการปรากฏตัวของบุคคลที่เหมือนจะเป็นคนไข้เก่า ที่เสียชีวิตจากการผ่าตัด มีเรื่องราวที่เล่ากันว่า ในคืนหนึ่ง ผู้ป่วยที่พักฟื้นหลังการผ่าตัดศัลยกรรม ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากห้องข้างๆ แม้ว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น การร้องไห้นั้น ฟังดูเหมือนเสียงของคนที่กำลังทรมานหรือเจ็บปวด จนทำให้ผู้ป่วยคนอื่นๆ รู้สึกหวาดกลัว นอกจากนี้ยังมีการพบเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดผ่าตัด เดินไปมาในบริเวณห้องผ่าตัดกลางคืน แม้ว่าในเวลานั้นจะไม่มีใครอยู่ในห้องเลย ผู้ที่เห็นเงานี้บอกว่า เธอดูเหมือนจะเป็นวิญญาณของผู้หญิง ที่เคยทำการศัลยกรรมที่นี่ แต่การผ่าตัดของเธอเกิดความผิดพลาดจนทำให้เธอตาย ความเชื่อเรื่องวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากการผ่าตัด หลายคนเชื่อว่า เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้ อาจเกิดจากวิญญาณของผู้ป่วย ที่เสียชีวิตจากการผ่าตัดที่ผิดพลาด หรือจากผู้ป่วยที่เสียชีวิตในระหว่างการพักฟื้น เนื่องจากการทำศัลยกรรม ในบางกรณีอาจมีความเสี่ยงสูง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือความล้มเหลวของการผ่าตัด มีการพูดถึงว่า ผู้หญิงที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ มักจะปรากฏตัวในห้องที่ใช้สำหรับผ่าตัด หรือห้องที่เคยเป็นสถานที่พักฟื้นของเธอ หลายคนบอกว่า เธออาจไม่สามารถปล่อยวางจากการเสียชีวิตของตัวเอง และยังคงอยู่ในโรงพยาบาลนี้ เพื่อหาความยุติธรรม หรือเพื่อตอบโต้กับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากมีข่าวเกี่ยวกับวิญญาณที่หลอกหลอนในโรงพยาบาลนี้ นักวิจัยและทีมงานจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานลึกลับ ได้เดินทางมาทำการสำรวจในสถานที่ดังกล่าว พวกเขาใช้เครื่องมือ ที่สามารถบันทึกพลังงานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เช่น เซ็นเซอร์จับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือเครื่องบันทึกเสียงใต้เสียงรบกวน ผลการสำรวจพบว่า ในบางช่วงเวลา เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และเสียงบันทึก ได้แสดงสัญญาณแปลกๆ ในห้องที่เคยมีการผ่าตัด หรือในห้องพักฟื้นของผู้ป่วยหลายคน พวกเขายังพบคลื่นพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในบางห้องที่เคยเกิดเหตุการณ์แปลกๆ ขึ้น ข้อสรุป โรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีใต้แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ยากจะอธิบาย หลายคนเชื่อว่า เป็นการหลอกหลอนของวิญญาณผู้ป่วย ที่เสียชีวิตจากการผ่าตัด หรือการพักฟื้นผิดปกติ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดสนใจสำหรับผู้ที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ และทำให้ผู้คนบางคนเลือกที่จะไม่เข้าไปในโรงพยาบาลนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้